สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเพจนะครับ ก็ตามกติกานะครับที่บอกไว้ก็คือว่าต้องกดไลค์กิจกรรมก็คือกดไลค์ตัวรูปนี้นะฮะ แล้วก็แชร์กิจกรรมนี้ใน wall ของท่าน แล้วก็ตั้งเป็น Public นะครับ แล้วก็คอมเมนต์รูปตัวละครที่คุณอยากปั้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เว็บนับแชร์นะครับ ช่วยในการหารายชื่อผู้โชคดีนะครับ โดยที่เว็บนี้มันมันจะหาได้หาได้จากไลค์กับตัวแชร์ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าไอ้พวกไลค์เนี่ยมันจะไม่นับพวก emotion อื่นๆ เช่นแบบพวกเศร้าหรือว่า emotion ที่นอกเหนือจากไลค์นะครับ ผมก็เลยจะใช้เป็นการค้นหาจากแชร์แทน ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นจำนวนคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าจำนวนคอมเมนต์นี่มันมีจำนวนน้อยที่สุดก็คือประมาณสามร้อยกว่า ถ้าเทียบกับพวกไลค์กับแชร์เนี่ยไอเนี้ยจะน้อยน้อยที่สุดก็ปกติจริงๆจะต้องเลือกตัวที่น้อยที่สุด เพราะว่าจะได้เข้าข่ายตามกติกาสามอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะใช้เป็นตัวแชร์แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามา recheck อีกทีว่าคนที่ได้เนี่ยทำตามกติกาหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็ผมเมื่อกี้ผมนับรายชื่อทั้งหมดแล้ว จากในเว็บนี้ก็คือมีทั้งหมดสามร้อยเก้าคนนะครับ ที่แชร์แล้วก็ตั้งเปิดเป็นสาธารณะนะครับ แสดงว่าที่แชร์ทั้งหมดสามร้อยหกสิบสามครั้งเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะนะครับ ก็อาจจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป โอเค เดี๋ยวจะแรนดอมคนแรกเลยนะครับว่าอันนี้ที่ผมรันรายชื่อหมดแล้วนะครับสามร้อยเก้าคนที่แชร์ โอเค อันนี้ก็จะเริ่มเริ่มสุ่มคนแรกเลยนะครับ อันนี้คือสุ่มแบบไม่ซ้ำแล้วก็แชร์ซ้ำไม่นับไม่เอาไม่เอาตัวเพจคือเพจกดไลค์ก็จะไอ้เพจเพจกดแชร์ก็จะไม่ไม่เอามารวมนะครับ แล้วก็มีสุ่ม โอเค คนแรกนะครับคนแรกโยฮันร้องมิวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าได้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์หรือเปล่า อันนี้ผมผมเปิดไอ้คนคนที่คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวลอง search ดู โอเค มีคอมเมนต์ไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวดูดูที่ไลค์ อ่า มี วันนี้ได้แล้วนะฮะ โยฮันลองมิว ผมเซฟชื่อไว้ก่อน อ่า คนที่สองเลยนะครับ คนที่สอง คมชัย รัศมี อมรรัตน์นะครับ โอเค เดี๋ยวดู ว่าได้ ตามกติกาหรือเปล่า โอเค อันนี้ อันนี้นะ โอ้โห คนสุดท้ายเลย คนสุดท้ายที่มา เม้นเลยนะครับ นี้ โอเค มีกดถูกใจแล้วนะครับ ต่อไปคนที่สามนะครับ คุณ ณัฐพร บัว บัวสูงเนินนะครับ ลองดู โอเค อันนี้อยากปั้น ชุดซามูไรนะครับ เป็นอาร์ทอย แล้วก็ดูกดไลค์ไหม โอเค มีกดไลค์นะครับ ดูคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายคือคุณปิยะ อภัยมูลนะฮะ เดี๋ยวลองดู โอเค อันนี้ปั้น ไซมอนลีนะครับ เดี๋ยวดูว่ากดไลค์หรือเปล่า โอเค มีกดไลค์นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นรายชื่อผู้โชคดีทั้งสี่ท่านนะครับ เดี๋ยวผมเซฟไว้ก่อน โอเค สี่ท่านผมเซฟไปแล้วนะครับ ทีนี้ อ่า มันจะมีของเหลืออยู่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเหลือกี่ชิ้นเผื่อจะมีรางวัลพิเศษนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นเครื่องมือแบบกดอีกสามรางวัลแล้วกัน เพราะว่ามีคนมาร่วมสนุกหลายคนก็เป็นรางวัลปลอบใจแล้วครับ อันนี้ผมให้อีกสามชิ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มดูจากนี้เลยว่าใครจะได้นะครับ อีกสามคนคุณธนนทิพยวันนะครับ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า เดี๋ยวดูว่า กดแชร์ไหม ไม่กด อ่า นี่คอมเมนต์ เป็นสัตว์ แล้วก็ไลค์ไหม ไลค์นะครับ โอเค คุณธนนได้ไปรางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็รางวัลชมเชยรางวัลที่สอง ไม่ใช่รางวัลชมเชยรางวัลปลอบใจโอเค เดี๋ยวดูใครจะได้ โลมี่มีน อันนี้คนที่สอง ปึ๊บ โอเค อันนี้อยากปั้นตัวเอง กดไลค์ไหม กดไลค์นะครับ คนสุดท้ายนะครับ รางวัลปลอบใจ อ่าอันนี้คุณ P Light Goes Go On นะครับ ปึ๊บคนสุดท้าย อ่าอันนี้อยากปั้นปั้นฮักนะครับ แล้วก็กดไลค์ไหม โอเคมีกดไลค์นะครับเพราะฉะนั้น อ่าคุณ สามท่านสุดท้ายนี่ก็จะได้เป็นรางวัลปลอบใจไปเป็น ชุดเครื่องมือหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเซฟชื่อไว้แป๊บหนึ่ง โอเครายชื่อก็นี่นะครับ สี่คนแรกก็ จะได้ชุดที่ผมประกาศไว้ในในในโพสต์นะครับส่วนสามคนสุดท้ายก็ได้ตัวนี้ไปนะฮะนะฮะ นี่นะฮะ เครื่องมือกดหนึ่งชิ้น เป็นรางวัลปลอบใจไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อกลับไปใน inbox ของทุกท่านนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาร่วมกิจกรรมสนุกกันใหม่ขอบคุณครับ